กระทิงเคลเตน ว้า ควายธนู วิ่งแล้วทุกคน วิ่งแล้ว โถ่เอ้ย ถ้าเป็นก่อนย้อนเวลามันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราเลย แต่ตอนนี้เราไม่ได้ต่างอะไรกับคนทั่วไป สิ่งเดียวที่ทำได้ตอนนี้คือการวิ่งหนีป้าป๋าข้างหลัง ฮะ บ้าเอ้ย เจ็บตรงไหนหรือเปล่า ไม่ค่ะ ซอนอา ฟังสิ่งที่ป้าป๋าบอกให้ดีๆนะ ลูกไปซ่อนตัวระหว่างสองตึกตรงนั้นก่อน และอย่าออกมาจนกว่าป้าป๋าจะบอกให้ออกมาได้ เข้าใจไหม เข้าใจค่ะ เจ้านั่นมันเล็งเป้ามาที่เรา อย่างที่คิดไว้เลย มันเลือกเราเป็นเป้าหมาย มันมาอีกแล้ว ถ้าเรามีอะไรที่ใช้เป็นอาวุธได้สักอย่างแล้วก็ เอ๊ะ ได้โปรดเถอะ ป๊าป๊า เฮ้ยยา ฮึบ การที่เรายังมีชีวิตรอดอยู่ได้ ต้องขอบคุณมานาที่ยังปกคลุมรอบๆตัวเรา แต่มันก็ยังมีขีดจำกัดอยู่ เอาละ แม้ว่ามันจะเป็นหอกที่ทำมาจากไม้กวาด แต่ก็ไม่มีทางเลือก นอกจากลองดู เราไม่มีทางหนีจากมันได้ตอนนี้ จากที่เสียงไซเรนดับไปแล้ว มันก็ประมาณได้ว่าความช่วยเหลือจะมาถึงภายใน 5 นาที ถ้าเรายื้อไว้ได้จนถึงตอนนั้น ซอนอาก็จะปลอดภัย แม้ว่า 5 นาทีจะฟังดูเป็นระยะเวลาสั้นๆ แต่ภายใน 5 นาทีนั้น เราก็สามารถตายได้ทุกเมื่อ ยังไงก็เถอะ เราจำเป็นต้องทำมัน ต่อให้เราต้องเค้นมานาทุกหยดในตัวของเราออกมา และต่อให้ร่างกายของเราถูกฉีกเป็นชิ้นๆก็ตาม ก่อนที่เราจะย้อนเวลากลับมา เราขาดพลังบริสุทธิ์ ซึ่งจำเป็นต่อการเป็นฮันเตอร์ เพราะสาเหตุนั้น เราจึงตามหลังฮันเตอร์คนอื่นๆ และความกังวลของเราก็เพิ่มมากขึ้นทุกวัน หลังจากทำการค้นคว้าวิธีการเอาตัวรอดอย่างสิ้นหวัง เราก็จดจำหนังสือทั้งหมดเกี่ยวกับมอนสเตอร์ หนังสือจุดอ่อนของมอนสเตอร์ทุกตัว จุดอ่อนของไอ้ควายธนูคือดวงตาของมัน เราจะต้องโจมตีตรงนั้นให้ได้ อย่า ฉันจะไม่ยอมให้ซอนอาพบกับความโศกเศร้าอีกแล้ว เราไม่สามารถรวบรวมมานาได้มากพอ ด้วยร่างกายของคนธรรมดาทั่วไปแบบนี้ เราไม่คิดว่าเราจะสามารถปล่อยพลังที่รุนแรงขนาดนั้น ฮะ เข้าเป้า แต่มันได้ยังไงกัน นั่นมัน เวทน้ำแข็ง ฮะ ไอ้เจ้าควายนี่กำลังคลั่ง ตึกกำลังจะถล่มลงมา ตึกนั่นเหรอ ซอนอากำลังอยู่ในอันตราย ซอนอา ป๊าป๊า ป๊าป๊า ซอนอา เจ็บตรงไหนหรือเปล่า งั้นเหรอ ดีแล้ว มันดีแล้ว พ่อ ป๊าป๊า ตื่นสิ ลีโซจุน นายต้องพาซอนอาออกไปจากที่นี่ ตอนนี้ไอ้กระทิงนั่นกำลังคลั่ง เฮ้ย ทางนี้ เราเจอพลเรือน เราต้องคุ้มกันพวกเขาก่อนเป็นอันดับแรก เอ๊ะ สัญลักษณ์นั่น เราคงฝากเรื่องนี้ไว้กับพวกเขาได้ ณ เวลาถัดมา ซอนอา โซจุน ซอนอา เป็นอะไรหรือเปล่าลูก หนูไม่เป็นอะไรค่ะ แต่ เธอมาแล้วเหรอ ซอนอาไม่ได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรอก ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ป๊าป๊าเขาพยายามปกป้องซอนอาค่ะ เอ๊ะ จริงๆฉันแค่ทำตัวโอเวอร์ไปหน่อย ฉันยืนได้นะ เธอเห็นไหม ฉันกับซอนอาแค่แกล้งเธอเล่นๆเท่านั้นเอง ป๊าป๊าทำให้หม่าม้าร้องไห้ เฮอึน นี่เธอร้องไห้เหรอ น้อย ก็ใช่สิยะ ไอ้ตาบ้า เอื้อ ขอบคุณนะ ที่นายช่วยปกป้องซอนอา เธอไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก ซอนอาก็เป็นลูกสาวฉันเหมือนกัน ซอนอาเป็นยังไงบ้างล่ะ เธอหลับไปแล้ว ยายของเธอคอยดูอยู่ข้างๆ และบอกว่าจะดูแลเธอเอง ดังนั้นฉันเลยคิดว่าไม่เป็นไรหรอก ซอนอาต้องกลัวมากแน่ๆ ฉันดีใจนะที่เธอสามารถสงบลงได้ ฉันอยากจะถามเรื่องบางอย่างเกี่ยวกับซอนอาจากเธอหน่อยนะ ตอนที่ฉันเผชิญหน้ากับเจ้าควายธนู มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้น ฉันคิดเรื่องนั้นมาตลอด และฉันรู้สึกเหมือนมีใครบางคนใช้เวทน้ำแข็ง ฉันคิดว่าซอนอาคือคนที่ใช้เวทนั่น นี่อึนเฮ เธอคิดอะไรอยู่หรอ?